ครับ สวัสดีครับผม อ่า วันนี้ผมจะเอาเกม Bomberman นะครับ ภาคพิสดาร ครับผมเอามาให้ลองดูนะฮะ ไอเกม Bomberman ภาคพิสดารนี่ก็คือเราจะใช้ ไอตัวละครอื่นนะครับ มาแทนตัว Bomberman นะครับ อย่างเช่น อย่างที่เมื่อกี้ผมอ่านในเมนูนะครับ เขาบอกว่ามันคือตัวละครจาก Toy Story ฮะ ครับผมก็วิธีการเล่นก็คือให้วางระเบิดทำลายบล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็ให้กำจัด monster ให้หมด ทั้งแผนที่เนี่ยครับผม ครับก็ที่เราจะต้องทำการระเบิดบล็อกต่างๆนี่เพราะว่าเราจะต้องหาทางลับนะครับ เพราะถ้าไม่มีทางลับนี้นะครับ เราก็จะไม่ สามารถผ่านด่านนี้ไปได้นะครับ แล้วก็แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าเราทำลายพวก monster ไม่หมดนะครับเราก็ไม่สามารถผ่านด่านนี้ได้เหมือนกันครับ ครับ แล้วในบางทีนะครับ เราทำลายบล็อกพวกนี้อาจจะได้พบกับไอเทมพิเศษนะครับ อย่างเช่นว่าช่วยเพิ่มการวางระเบิดได้ อ่าสองครั้งนะครับ แล้วก็ทำให้การเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพรัศมีการทำลายล้างของระเบิดได้ไกลกว่าเดิมฮะ นะครับผม ก็ในระหว่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องระวังด้วยเกี่ยวกับการทำลายบล็อก แต่ว่ามันก็คงยากครับ เพราะว่า ถ้าเรามัวแต่วางแผนนะครับ บางทีเราก็ไม่เจอประตูฮะ กับเจอพวกไอเทมพิเศษนะฮะ ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราโจมตี ทำลายบล็อกมากไปเนี่ย โอกาสที่เราจะไล่ต้อน monster ให้อยู่ใน อ่าอยู่ในวงล้อมของระเบิดเรานะครับ มันก็ มันก็ยิ่งยากขึ้นนะครับ อย่างนี้ครับผมจะไปดักตีไอ้ดักระเบิดสองตัวนี้ครับ โอ้เมื่อกี้เกือบไปแล้วครับ โอเคฮะ พอเราวางนี้ครับอ่าโอเคระเบิดแล้ว นะครับ ดูนะถ้าเกิดว่ามีบล็อกพวกนี้อยู่นะครับ การจะดักพวก monster พวกนี้มันก็ง่ายขึ้นนะครับ ครับผม เอ้จริงๆแล้วไอ้เกม Family พวก อ่าเครื่องพวกนี้นะครับ สมัยก่อนผมรู้สึกว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่สามารถเซฟได้ครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราปิดเครื่องหรือว่าเราเราพักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนนะครับ มันไม่สามารถเสียบหม้อแปลงไว้ตลอดเวลา เพราะว่า นอกจากหม้อแปลงมันจะร้อนนะครับ ก็ยังเจอคนที่บ้านด่าครับ อย่างบางทีเนี่ยกำลังเล่นมันๆเนี่ยฮะอ่าอันนี้ครับผมผมผมเจอไอเทมพิเศษนะฮะ ไอตัวนี้นะครับ มันจะช่วยเพิ่มรัศมีการทำลายล้างของระเบิดให้มันกว้างไกลขึ้นครับ อ่าเมื่อกี้คุยคุยอะไรต่อนะ อ๋อไอที่บอกว่าที่บ้านบ่นฮะ ก็คืออย่างเช่นว่าที่บ้านเวลาจะใช้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แบบเรารู้สึกว่าเราก็อยากให้เขาคิดเหมือนกันว่าเอ้ยเกมนี้กว่าจะถึงตรงนี้มันก็นานใช่ไหมฮะ แล้วอยู่ดีๆแล้วจะให้เราไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> คือตอนนั้นเป็นมุมมองของเด็กอะครับ แต่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ก็โอเคเข้าใจฮะ ก็อ่าโอเคครับ เราเจอทางลับแล้วฮะ อ่าคราวนี้ก็มีอย่างเดียวก็คือว่าเราต้องจัดการกับ monster ให้หมดทั้งแผนที่นะครับ เออแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ที่จะบอกก็คือว่าห้ามวางระเบิด แล้วไปโดนกับประตูนี้เป็นอันขาด เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ คือความซวยมันมาเยือนนะฮะ เพราะมันจะมี monster ที่มันร้ายกาจกว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยออกมาเป็นฝูงนะฮะคราวนี้ก็ไม่รอด แล้วอย่างหนึ่งที่ทำให้ เรารู้สึกว่าเราจะอยู่ แบบสบายๆไม่ได้นะก็คือ ถ้าหมดเวลาครับ มันก็จะมี monster อีกกลุ่มหนึ่งวิ่งออกมาฮะ อันนี้ก็ตายอยู่ดีครับผม ครับ จริงๆแล้วไอ้เกมอันนี้นะครับ มันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตอนแรกผมอะคิดว่าเฮ้ย เออดีว่ะเราแม่งวางระเบิดดักพวกแม่งให้ตายๆนะ คือประมาณว่าเหมือนกับว่าพวกบ้า <laughs> แต่ไปมาเอ้าไอ้หาขี้ทีนึงอะกูโดนดักเองนี่หว่า ใช่ไหม <laughs> ดูๆแล้วเหมือนกับว่า เรานะฮะครับที่ว่าโดนได้ต้อนนะครับ ไอ้พวก monster นี่มันก็โคตรฉลาดนะฮะ มันก็รู้นะฮะว่าเราจะดักมันมันก็เดินหนีเห็นไหมฮะ แล้วแม่งเผลอเราเผลอปุ๊บแม่งเดินหันหลังกลับมาโดนนะฮะตายนะฮะ อ่าโอเคฮะตอนนี้เวลาเราใกล้หมดนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับว่าไอ้พวก monster ตอนเวลาใกล้หมดเนี่ยออกมาเป็นยังไงฮะ แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นคุณคุณจะเป็นยังไง ใครสนใจเกมนี้นะฮะก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่ว่าลองโหลด emulator มาดูก็ได้ฮะ แต่ผมพูดตรงๆนะไอ้พวกเล่นในคอมอ่ะมันไม่มันเท่ากับ เล่น เล่นแบบว่าเครื่องสมัยก่อนนะฮะที่ว่าผ่านหน้าจออ่ะจริงๆอ่ะทีวีผมอ่ะมันเป็นทีวีรุ่นใหม่ด้วย ความละเอียดมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ้าเป็นไอ้รุ่นเก่าๆที่เป็นจอโค้งๆอะฮะ ใช่ไหมจอเก่าเนี่ยมันจะดีกว่ามันชัดกว่าครับ โดยเฉพาะไอ้สิบสี่นิ้วฮะอ่ะมาครับ monster ตามสัญญาครับผม โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ